สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็วันนี้วันที่เก้าฮะ ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญใน ประเทศกูมีนะฮะประเทศกูมีเนี่ย อ่าอย่างวันที่เจ็ดเขา มีมติยุบพรรคก้าวไกลใช่ไหม อืม เป็นนิติสงครามครับ บอกตรงเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นิติสงครามก็คือการใช้กฎหมายเพื่อเล่นงานฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ไม่ให้โงหัวขึ้น เอาง่ายว่าฆ่าตัดตอนน่ะ เหมือนประหารชีวิตฝ่ายตรงข้ามเลยเขาเรียกว่านิติสงครามใช้กฎหมาย ทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองนะฮะ โดย ให้หมดอนาคตไปเลยเออก็เรื่องของมึงอ่ะอืมกูฆ่ามึงอ่ะเอาง่ายกูฟันคอมึงขาดอ่ะเออเขาเรียกนิติสงครามอันนี้เรื่องจริงฮะเป็นการใช้กฎหมาย นะฮะ ทำลายล้างกัน ก็ประเทศกูมีก็อย่างเงี้ยมีมานานแล้วฮะสมัยก่อนเห็นไหมไทยรักไทยก็โดนยุบใช่ไหม ไทยรักษาชาติก็โดนยุบใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยนะ เขาถึงมีบทเรียนไงไอ้เพื่อไทยเขาถึงมีบทเรียนไงเขาถึงไม่กล้าไงเห็นไหม เขาจึงต้องไปจูบปากกับฝ่ายเผด็จการขออนุญาต เอ่ยนามมาแล้วกันนะ เออไปจูบปากแทนที่จะจับมือกับก้าวไกลเพื่อจะมาตั้งรัฐบาล โดยชอบธรรมใช่ไหม ก็ไม่กล้าไง เพราะว่ากลัวกลัวโดนใช้นิติสงครามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้อง กลืนเลือดตัวเองอ่ะ ยอมโดนด่ายอมโดนตาหน้าว่าเป็นคนตบัดสัตว์คนทรยศประชาชนเนี่ย ไปจูบปากกับไอ้พวกเผด็จการเห็นไหมล่ะตั้งรัฐบาลถึงทุกวันนี้นะเออก็โดนด่าทุกวันนี้ผมก็ด่านะเพราะว่า ยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยรัฐบาลอ่ะยังไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ทุกวันทุกวัน ก็ลำบากฮะไม่อยากกล่าวหาเราก็ให้กำลังใจแล้วกันนะอืม ก็อย่างที่เคยเล่าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเห็นไหมอืม แทนที่จะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นอ่ะกลับมาเนี่ย มันมีคำนินทาด้วยผมจะเล่าฟังไหนๆเล่าแล้ว เอาเงินประชาชนเอาเงินที่กู้มาเนี่ยคือเงินสดเนี่ย ไปซื้อเงินดิจิตอลซื้อเงินในอากาศ แล้วก็เอาเงินในอากาศเงินดิจิตอลเนี่ยมาขายเป็นเงินสดอีกทีหนึ่ง เล่นแร่แปรธาตุเออ วนไปวนมาแล้วผลประโยชน์ต่อใครอ่ะเออ ได้ข่าวนะผมไม่อยากเอ่ยนามหรอกมันมีไม่กี่ตัวหรอกที่มันทำทำอยู่ก็นั่นแหละ ไม่อยากพูดเดี๋ยวหาว่ากล่าวหาก็ช่างแม่งเหอะรอดูแล้วกันนะ อืม แล้วลงทะเบียนไปเนี่ยให้ประชาชนลงทะเบียนไปเยอะๆเนี่ย คุณรู้ไหมว่า ธนาคารทุกธนาคารยังไม่รับรองยังไม่หือไม่หายังไม่มีเยี่ยมีหาอะไรเลยยังไม่มีอะไรสักแอะเลยที่ว่า จะจะมาร่วมด้วยช่วยกันในโครงการนี้นะไปถามดูนายธนาคารแล้วกัน ไม่มีใครเขาเอาด้วยยังไม่มีใครเขาหือเขาหาเลยตัวเองก็มาตีปีกพับพับพับโฆษณาโอ้ยินดีครับ ลงชื่อเป็นล้านๆคนนู่นนี่นั่นเออลงไปทำไมเพื่ออะไรมันยังไม่มีอะไรเป็นมรรคเป็นผลคณะรัฐมนตรีอะไรก็ยังไม่ได้อนุมัติเป็นเรื่องเป็นราวเลยแค่โยนหินถามทางอ่ะว่าจะพูดเรื่องการเมืองมันไหนๆมาเรื่องนี้อ่ะไม่เป็นไร อ่ะที่จะเล่าวันนี้ก็คืออ่าที่พรรคก้าวไกลถูกยุบไปนะ คราวนี้เขาก็มาตั้งพรรคใหม่ตอนแรกผมคิดผิดผมนึกว่า อ่าเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยสสมันต้องไปสังกัดพรรคใหม่ภายในหกสิบวันใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่ต้องถึงหกสิบวันละเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นหัว หัวครีเอทีฟเขาไปตั้งพรรคใหม่ไว้รอแล้ว ชื่อพรรคประชาชนครับ พรรคประชาชนนะตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวแถลงข่าวกำลังจะแถลงข่าวเนี่ยกำลังประชุมพรรคกันอยู่ น่าจะเลือกหัวหน้าพรรคก็ตัวเต็งก็คือคุณเท้งอะนะ คุณเท้งก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ไปขุดประวัติเองขี้เกียจเหลาคุณเท้งเนี่ยโอ้โหคน คนเก่งคนมีคุณภาพอะขอพูดได้เต็มปากมีคุณภาพไม่แพ้คุณทิมพิธาไม่แพ้คุณธนาธรนะคุณเท้งอะนะ ตัวเต็งนะตัวเต็งและอีกคนหนึ่งผู้หญิงก็สิริกัญญาแต่ไม่แน่ว่า อาจจะเป็นคุณสิริกัญญาก็ได้นะไม่แน่นะเพราะว่าสองคนนี้ก็ ดีกีก็สูสีกันเก่งพอๆกันเก่งพอๆกันนะใครก็ได้ฮะมาเหอะมาเป็นตัวแทนของ ประชาชนนะเพราะว่าเขาชื่อพรรคประชาชน โลโก้นี่ผมไปเสืบๆมาเนี่ย มันน่าจะรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมอะ แต่เป็นสามเหลี่ยมแบบ อาฐานคืออยู่ข้างบนประชาชนอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นเหลี่ยมลงมาเงี้ย เออ คือเหมือน พีระมิดที่กลับหัวนะเพื่อนเอออันนี้ผมคิดเองนะถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวรอดูผมผมเดาน่าจะถูก เป็นฐานขึ้นอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมเงี้ย ประชาชนคืออยู่บนหัวนะฮะอย่างเงี้ยนะ เออ คนส่วนน้อยคือพวกอีลีทหรือพวกชนชั้นสูงมาอยู่ข้างล่างเออประมาณนั้นนะอันนี้เดานะ <laughs> เดาเอา ก็รอดูครับว่าเดี๋ยวเขาจะคงแถลงข่าวประมาณน่าจะบ่ายนะแถลงข่าวพรรคประชาชนนะว่า อ่าคณะ กรรมการบริหารพรรคนี่มีใครบ้างหัวหน้าพรรค ที่เลือกเนี่ย ระหว่างคุณสิริกัญญากับคุณเท้งเนี่ยใครจะได้มาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะฮะ แล้วก็จะแถลงข่าวแล้วก็จะเปิดรับบริจาคนู่นนี่นั่นก็โอ้ไม่ธรรมดาฮะผมว่าคอยดูแล้วกันผมว่า ส้มทั้งแผ่นดินนะอันนี้ไม่ได้อวยนะผมผมคาดการณ์ว่า คนไทยอ่ะชอบมวยรอง นะชอบคนโดนรังแกอย่างเงี้ยโอ้โห รับรองเหอะกระท้อนเนี่ยเพื่อนยิ่งทุบยิ่งหวานนะมึงยิ่งทุบเหอะยิ่งทุบยิ่งหวานเออ ราคาเหมือนกัน มึงยิ่งตีเขายิ่งตียิ่งตียิ่งตีมันก็ยิ่งดังนะเออถ้าไม่ตีก็ไม่ดังเนี่ยนี่เข้าทางเขาหมดเลยเนี่ยเอาง่ายว่า ผมขอบอกนะเพื่อน ไอ้พวกอีลิทพวกชนชั้นสูงพวกอำนาจเก่าเนี่ยแม่งโง่ โคตรโง่เลย โง่โง่แบบบัดซบด้วยบอกให้นี่มึงเข้าทางเขาหมดเลยเนี่ยบอกให้สมัยหน้าอีกสี่ปีนะถล่มทลายแล้วรอดูนะ เลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกอ่ะคอยดูผมว่าถล่มทลายอ่ะพรรคส้มอ่ะรอดูแล้วกันครับ ให้กำลังใจกับทุกชีวิตครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะฮะ คิดดีทำดีครับ มโนครับสวัสดีครับ ให้กำลังใจครับ